เฮ้ยเพื่อนๆวันนี้ครูไม่มานะครับ แต่ว่าจำที่เราสอบกันเมื่อวานนี้ไหม วันนี้ คะแนนออกแล้วนะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับผม ก็ ทุกคนนะครับผ่านหมดเลย ยกเว้น กัลยากรคำศรีแสงนะครับ คะแนนไม่ผ่านนะครับผม เนี่ยน่าเสียดายจริงๆตั้งใจเรียนกว่านี้หน่อยเด้อ
เครียดอะได้คะแนนน้อยจังเลย
ไม่เป็นไรมึงไม่เอาใหม่
เราสอบผ่านมาเนาะสบายใจจังเลยครูไม่มาว่างสบายเลยอะใช่ มาอยู่คนเดียวงั้นไปถาม เฮ้ยแกเป็นไรอ่ะ
เราสอบไม่ผ่านอ่ะ
ไม่เป็นไรนะแค่สอบไม่ผ่านเองอย่าเครียดไปเลย
เราเครียด
แต่เรามีวิธีแนะนำนะใครๆเขาก็ทำกัน
ทำยังไง
ไปสูบบุหรี่สิ
แต่มันไม่ดีนะ
ดีสิ
ฉันว่านะมันคลายเครียดได้ด้วยนะ
ใช่
งั้น
ใครๆเขาก็สูบอย่าไปคิดมากเลย
เราลองก็ได้
ดีดีเอาเลย ตั้งใจสอบนะข้างหน้า
เอ๊ะจะสูบดีไหมเนี่ย แต่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ปิ้นก็บอกว่ามันดี มันคลายเครียดได้นี่หว่า หรือว่าเราไม่สูบดี แต่ ก็ลองดูก่อน
เฮ้ยพวกแกคาบต่อไปเรียนอะไรอ่ะ
อังกฤษไง
อ๋อ
เฮ้ย นั่นใช่เพื่อนเราหรือเปล่า นั่นหลิงหรือเปล่า
ใช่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 
นี่ ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงบุหรี่เห็นอยู่จะทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ของเรานะ หมิงรู้ไหมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
แต่เราไม่ได้สูบนะ ไม่ใช่ของเรา
อุ้ยถึงคาบเรียนแล้ว ไปขึ้นห้องเรียนกันเถอะ
ป้าป้าป้าไปไปเถอะ
เมื่อกี้หมิงจะดูดบุหรี่แหละ
จริงเหรอ หมิง ทำไมทำแบบนั้น
หมิงมันไม่ดีนะ ปกติเธอก็ไม่ใช่เป็นคนแบบนี้นะ ก็ตอนที่คอร์สบอกคะแนนอะฉันเห็นยี่หว่ากับปิ้นอะคุยอะไรกับเธอก็ไม่รู้ เขาเป็นคนชวนเธอใช่ไหม
ใช่ไหมหมิง แต่มันคลายเครียดได้นะ หมิง การสูบบุหรี่มันไม่ดีนะ
ใช่ มันไม่ดีนะ นี่ยี่หว่ากับปิ้นมาแล้ว มาเลย
อะไร ทำไมเหรอ
ไปคุยมาคุยกับเราก่อน นั่งลง
คุยอะไร มีอะไรอ่ะ
เธอเป็นคนชวนหมิงสูบบุหรี่ใช่ไหม
ฮะ ก็เห็นเพื่อนเครียดไง
มันไม่ดี
ใครๆเขาก็สูบกัน
บ้าปะ
เอ้า ใครๆเขาก็สูบกัน
เออ ฉันเห็นนะเยอะแยะ มีอะไร
ทำไมเหรอ มันไม่ดีตรงไหนอ่ะ
การสูบบุหรี่มันไม่ดีนะ มันจะทำให้เราเป็นมะเร็งปอด
หรอ เราไม่เห็นรู้เลยโทษของมัน ก็เห็นใครๆเขาสูบกัน เห็นใครเครียด แล้วก็เลยแนะนำเพื่อนอ่ะ
เลิกสูบเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่เดี๋ยวเราอ่ะจะบอกโทษให้เองนะ ไม่เป็นไร เราเลิกตอนนี้ก็ได้
บุหรี่เป็นสิ่งเสพติด ไม่ดีต่อสุขภาพ ทำให้เป็นมะเร็ง และทำให้ตายเร็ว ดังนั้นเราไม่ควรสูบบุหรี่และสิ่งเสพติดทุกชนิด